สวยแพ็คคู่แอนนิโคลแท็กทีมเสิร์ฟความสดใสจนหนุ่มๆใจบางทำชาวเน็ตปาหัวใจรัวๆสวยแบบแพ็คคู่กับนางเอกหน้าสวย และศิลปินหน้าเด็กที่ดังเป็นพลุแตกในยุค 90 แถมยังเป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง ที่ยังคงความสวยไม่เปลี่ยนสำหรับนักแสดงสาวแอนซิเรียมและนิโคลเทริโอ ล่าสุดทำเอาแฟนคลับได้เฮหลังนิโคลลงรูปคู่แอนผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ให้แฟนคลับได้หายคิดถึง เห็นครั้งแรกคิดว่าฝาแฝดเรียกว่าสวยคูณสองเป๊ะปังกับลุคสาวมั่นในชุดขาวเกาะอก ดูละมุนละไม แถมยังคงความสวยแซ่บไม่เปลี่ยน บอกเลยว่าสาวๆคู่นี้ตาดมากแม่ งานนี้ก็มีแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ ดูแล้วก็อดอมยิ้มตามไม่ได้ จะสวยและน่ารักขนาดไหนไปดูกันเลยจ้า ขอขอบคุณภาพแอนซิเรียม นิโคลเทริโอ ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว INN News ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ